เครื่องหมายสี่เหลี่ยมด่วนสาวไทยฟอร์มแจ่ม ทัดดาวร่างทองปราบทีม สี่ ทียังหงอย ทีมชัชชุอรชนะแต่ มีคลิป ฟอร์มของนักตบสาวไทยในช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยว่ากำลังมาแบบเห็นได้ชัดทุกจังหวะทุกการเคลื่อนไหวในสนามสะท้อนถึงความมั่นใจ ความพร้อมและพลังใจที่ถูกปลุกขึ้นมาเต็มพิกัด เกมล่าสุดที่ลงสนามไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่เป็นภาพสะท้อนขององค์การเติบโตการแก้เกมที่เฉียบคมและความเป็นทีมที่แน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม โดยเฉพาะผลงานของทัดดาวที่หลายคนยกให้เป็นร่างทองของแท้ ทั้งพลังการบล็อกการเข้าทำกลางที่หนักหน่วงและจังหวะอ่านเกมที่เหนือกว่าคู่แข่งอย่างชัดเจน จนทีม สี่ ทีที่เคยถูกคาดหวังไว้สูงกลับดูเงียบลงไปอย่างน่าประหลาด ตั้งแต่ต้นเกมสาวไทยเปิดฉากด้วยจังหวะรับเสิร์ฟที่นิ่งและแม่นยำ ทำให้การต่อบอลจากหลังไปหน้าลื่นไหล เซตเตอร์สามารถกระจายบอลได้หลากหลาย ไม่จำกัดอยู่แค่หัวเสาหรือบอลเร็วกลางเพียงอย่างเดียว ส่งผลให้แนวรับของคู่แข่งจับทางยากอย่างเห็นได้ชัด ทุกครั้งที่บอลถูกยกขึ้นทัดดาวจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกหลักที่สร้างแรงกดดันให้กับฝั่งตรงข้ามทันที การกระโดดบล็อกที่สูงและปิดมุมได้ดี ทำให้ตัวตบของทีม สี่ ทีหลายครั้งต้องเปลี่ยนจังหวะกลางอากาศจนเสียจังหวะเข้าทำ ความโดดเด่นของทัดดาวไม่ได้หยุดอยู่แค่เกมบุก แต่เกมรับก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม การเคลื่อนที่เข้าหาบอลเร็วการอ่านทางลูกตบและการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมทำให้แดนหน้าของสาวไทยแข็งแกร่งอย่างเห็นได้ชัด จังหวะที่เธอปิดบล็อกสำคัญสำคัญกลายเป็นจุดเปลี่ยนของเกมหลายครั้ง เสียงเฮจากข้างสนามดังขึ้นทุกครั้งที่บอลถูกปัดกลับลงแดนคู่แข่งแบบไม่เหลือทางแก้ นี่คือภาพของนักกีฬาที่อยู่ในช่วงมั่นใจสุดขีด และกำลังใช้ประสบการณ์ทั้งหมดที่สั่งสมมาสร้างความได้เปรียบให้ทีม ขณะเดียวกันทีม สี่ ทีที่ถูกจับตามองในฐานะทีมพลังเกมบุก กลับดูติดขัดอย่างชัดเจนตัวตบหลักถูกบล็อกบ่อยครั้งการเข้าทำขาดความต่อเนื่องและการสื่อสารในสนามดูไม่ไหลลื่นเหมือนที่ผ่านมา หลายจังหวะเห็นได้ชัดว่าความกดดันจากเกมรับของสาวไทยส่งผลต่อสภาพจิตใจ ทำให้การตัดสินใจช้าลงและผิดพลาดมากขึ้น ยิ่งเกมดำเนินไปความหงอยของทีม สี่ ทีก็ยิ่งชัดเจนขึ้นตามลำดับ อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือฟอร์มโดยรวมของทีมไทยที่ดูสมดุลมากขึ้น ไม่ได้พึ่งพานักกีฬาคนใดคนหนึ่งจนเกินไป ทุกคนมีบทบาทของตัวเองอย่างชัดเจน ตั้งแต่ตัวรับอิสระที่คุมแดนหลังได้อย่างเหนียวแน่น ไปจนถึงหัวเสาที่สามารถทำแต้มในจังหวะสำคัญได้เสมอ เมื่อเกมเริ่มตึงเครียดทีมไทยยังคงรักษาสมาธิและจังหวะการเล่นของตัวเองไว้ได้ดี ไม่เร่งไม่ลนและรอจังหวะเหมาะในการปิดเกม ในฝั่งของทีมที่มี ชัชชุอร เป็นแกนหลักแม้ผลการแข่งขันจะออกมาชนะแต่ภาพรวมของเกมยังมีจุดให้ต้องกลับไปทบทวนอยู่ไม่น้อย เกมรุกยังขาดความสม่ำเสมอในบางช่วง และการรับเสิร์ฟยังมีหลุดให้เห็นเป็นระยะ อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าชื่นชมคือความสามารถในการประคองเกมและดึงโมเมนตัมกลับมาได้ในช่วงที่สถานการณ์ไม่เป็นใจ ชัชชุอรยังคงเป็นตัวตบที่สร้างความแตกต่างได้ ด้วยลูกตบที่เฉียบขาดและความกล้าเล่นในจังหวะกดดัน บรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยพลังเชียร์ เสียงกลองเสียงตะโกนและธงชาติที่โบกสะบัดสร้างแรงกระตุ้นให้ผู้เล่นทุกคนยกระดับฟอร์มของตะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมด่วนสาวไทยฟอร์มแจ่ม ทัดดาวร่างทองปราบทีม สี่ ทียังหงอย ทีมชัชชุอรชนะแต่ มีคลิป ฟอร์มของนักตบสาวไทยในช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยว่ากำลังมาแบบเห็นได้ชัดทุกจังหวะทุกการเคลื่อนไหวในสนามสะท้อนถึงความมั่นใจ ความพร้อมและพลังใจที่ถูกปลุกขึ้นมาเต็มพิกัด เกมล่าสุดที่ลงสนามไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่เป็นภาพสะท้อนขององค์การเติบโตการแก้เกมที่เฉียบคมและความเป็นทีมที่แน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม โดยเฉพาะผลงานของทัดดาวที่หลายคนยกให้เป็นร่างทองของแท้ ทั้งพลังการบล็อกการเข้าทำกลางที่หนักหน่วงและจังหวะอ่านเกมที่เหนือกว่าคู่แข่งอย่างชัดเจน จนทีม สี่ ทีที่เคยถูกคาดหวังไว้สูงกลับดูเงียบลงไปอย่างน่าประหลาด ตั้งแต่ต้นเกมสาวไทยเปิดฉากด้วยจังหวะรับเสิร์ฟที่นิ่งและแม่นยำ ทำให้การต่อบอลจากหลังไปหน้าลื่นไหล เซตเตอร์สามารถกระจายบอลได้หลากหลาย ไม่จำกัดอยู่แค่หัวเสาหรือบอลเร็วกลางเพียงอย่างเดียว ส่งผลให้แนวรับของคู่แข่งจับทางยากอย่างเห็นได้ชัด ทุกครั้งที่บอลถูกยกขึ้นทัดดาวจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกหลักที่สร้างแรงกดดันให้กับฝั่งตรงข้ามทันที การกระโดดบล็อกที่สูงและปิดมุมได้ดี ทำให้ตัวตบของทีม สี่ ทีหลายครั้งต้องเปลี่ยนจังหวะกลางอากาศจนเสียจังหวะเข้าทำ ความโดดเด่นของทัดดาวไม่ได้หยุดอยู่แค่เกมบุก แต่เกมรับก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม การเคลื่อนที่เข้าหาบอลเร็วการอ่านทางลูกตบและการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมทำให้แดนหน้าของสาวไทยแข็งแกร่งอย่างเห็นได้ชัด จังหวะที่เธอปิดบล็อกสำคัญสำคัญกลายเป็นจุดเปลี่ยนของเกมหลายครั้ง เสียงเฮจากข้างสนามดังขึ้นทุกครั้งที่บอลถูกปัดกลับลงแดนคู่แข่งแบบไม่เหลือทางแก้ นี่คือภาพของนักกีฬาที่อยู่ในช่วงมั่นใจสุดขีด และกำลังใช้ประสบการณ์ทั้งหมดที่สั่งสมมาสร้างความได้เปรียบให้ทีม ขณะเดียวกันทีม สี่ ทีที่ถูกจับตามองในฐานะทีมพลังเกมบุก กลับดูติดขัดอย่างชัดเจนตัวตบหลักถูกบล็อกบ่อยครั้งการเข้าทำขาดความต่อเนื่องและการสื่อสารในสนามดูไม่ไหลลื่นเหมือนที่ผ่านมา หลายจังหวะเห็นได้ชัดว่าความกดดันจากเกมรับของสาวไทยส่งผลต่อสภาพจิตใจ ทำให้การตัดสินใจช้าลงและผิดพลาดมากขึ้น ยิ่งเกมดำเนินไปความหงอยของทีม สี่ ทีก็ยิ่งชัดเจนขึ้นตามลำดับ อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือฟอร์มโดยรวมของทีมไทยที่ดูสมดุลมากขึ้น ไม่ได้พึ่งพานักกีฬาคนใดคนหนึ่งจนเกินไป ทุกคนมีบทบาทของตัวเองอย่างชัดเจน ตั้งแต่ตัวรับอิสระที่คุมแดนหลังได้อย่างเหนียวแน่น ไปจนถึงหัวเสาที่สามารถทำแต้มในจังหวะสำคัญได้เสมอ เมื่อเกมเริ่มตึงเครียดทีมไทยยังคงรักษาสมาธิและจังหวะการเล่นของตัวเองไว้ได้ดี ไม่เร่งไม่ลนและรอจังหวะเหมาะในการปิดเกม ในฝั่งของทีมที่มี ชัชชุอร เป็นแกนหลักแม้ผลการแข่งขันจะออกมาชนะแต่ภาพรวมของเกมยังมีจุดให้ต้องกลับไปทบทวนอยู่ไม่น้อย เกมรุกยังขาดความสม่ำเสมอในบางช่วง และการรับเสิร์ฟยังมีหลุดให้เห็นเป็นระยะ อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าชื่นชมคือความสามารถในการประคองเกมและดึงโมเมนตัมกลับมาได้ในช่วงที่สถ